สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็ได้หาเรื่องราวข่าวคราวที่จะมานำเสนอและก็บอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราเหมือนเช่นเคยทุกๆวันที่ผ่านมานั่นเองนะครับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันนี้นี่เองครับอันดับแรกมาดูที่ราคาน้ำยางสดณหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% ประจำวันที่ 22 ธันวาคม 2564 วันนี้กิโลกรัมละ 51 บาท 20 สตางค์นะครับวันนี้ก็ยังถือว่ายังไม่ปรับตัวเพิ่มและก็ยังไม่ปรับตัวลดลงเพราะว่ายังคงตัวได้เหมือนเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับแล้วเราก็ไปดูยางพาราชนิดอื่นกันบ้างนะครับมาดูที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคากลางก็จะอยู่ที่ 54 บาทต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ถือว่าไม่ค่อยดีเอามากๆเพราะว่าปรับตัวลดลงไปถึง1บาท52 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคากลางก็จะอยู่ที่ 56 บาท 75 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับวันนี้ก็ถือว่าไม่ดีเช่นกันปรับตัวลดลงไปเล็กน้อยที่ 23 สตางค์จากเมื่อวานนั่นเองครับและสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็คือยางก้อนถ้วย DRC 100% ชาวสวนยางพาราถึงจะได้ขายในราคากลางที่ตรงนี้ก็คือ 47 บาท 50 สตางค์นะครับต่อกิโลกรัมวันนี้ถือว่ายังไม่ปรับเพิ่มและก็ยังไม่ปรับตัวลดลงเพราะว่ายังคงตัวได้เหมือนเมื่อวานที่ผ่านมานั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมการซื้อขายราคายางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ